สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ FC นะครับร้านพิเนตออดิโอ ทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 14 นะครับเดือน พฤษภาคม 2565 นะครับสำหรับเช้านี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะครับหรือว่าอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ Power Amp นะครับมือ1มือ2นะครับเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่อง YouTube นะครับก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ผมได้รีวิวทุกๆเช้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook นะครับ Facebook พิเนตคำมีภักดี นะครับแล้วก็เพจร้านนะครับพิเนตออดิโอ นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับก็เบอร์ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง YouTube ช่องเล็กๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเพจร้านนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันเสาร์นะครับที่ 14 นะครับจะเป็น Power Amp นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ มีเข้ามาอยู่ 3 แท่นนะครับสำหรับ VCS Sound นะครับเป็น Power Amp ถือว่าเป็นอีก เจ้าหนึ่งนะครับ ฝีมือคนไทยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ยอมรับนะครับในวงการเครื่องเสียงของเราอีกค่ายหนึ่งนะครับสำหรับ VCS Sound นะครับวิเชียร Sound นะครับ เป็นช่างทาง ช่างเหลืองนะครับทางนครนายกนะครับบ้านนานะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับแรงๆนะครับตัวนี้ 18 ข้างละ 3-4 ได้สบายๆนะครับสำหรับ VCS Sound นะครับซีรีส์ 3,200 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ขับลง2โอห์มได้นะครับตัวนี้ขับ 18 ได้นะครับข้างละ 3-4 ได้สบายๆเลยนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับสวยๆนะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีก แท่นหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่สวยงามนะครับเพิ่งเข้ามา ในร้านใหม่นะครับที่ร้านนะครับผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมนะครับในช่วงเช้านะครับสวยงามนะครับมีเข้ามาอยู่4แท่นนะครับ ผมหยิบยกมารีวิวแท่นเดียวนะครับมีเข้ามาอยู่4แท่นนะครับสำหรับ VCS Sound นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับ 14,500 บาทนะครับลง2โอห์มได้นะครับตัวนี้ขับ 18 ได้ข้างละ 3-4 ได้สบายๆนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 095-224-6497 นะครับสวยงามนะครับสวิตช์ ปิดเปิดนะครับด้านซ้ายมือนะครับอยู่ด้านตรงกลางนะครับของวอลลุ่มนะครับ สวยงามนะครับ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่าชอบน้ำเสียงของ VCS Sound นะครับตัวนี้ 3,200 นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีก Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แรงๆนะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น cross นะครับ cross ดิจิตอลนะครับ driver rack นะครับสำหรับมาเรนี่นะครับ260 RTA นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหา cross ดิจิตอลนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับฟังก์ชันสวยๆนะครับ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับสำหรับ260 RTA นะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับตัวนี้ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองนะครับฝั่งนี้นะครับก็ยังพอมีให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนของ ตู้เบสนะครับเบส18 นิ้วนะครับตู้แขวนนะครับ ตู้มือหนึ่งมือสองนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป ประจำวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 14 เดือนพฤษภาคมนะครับเป็นคลิปของ Power Amp นะครับรุ่น VCS Sound นะครับซีรีส์ 3200 นะครับสำหรับเป็น Power Amp ทางบ้านนานะครับอาจารย์วิเชียรซาวนะครับทางบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเราตอบ ยอมรับนะครับใน น้ำเสียงนะครับน้ำเสียงของ VCS นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับ ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับขออนุญาตแจ้งอีกทีนะครับ 0952246497 นะครับแล้วก็ 0874217464 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ VCS Sound นะครับ 3,200 นะครับราคาอยู่ที่ 14,500 บาทครับแล้วก็จะเป็นคอร์สดิจิตอลนะครับ มารินี่20 RTA นะครับ ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับสวยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ